ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
เริ่มแล้ววันนี้ อีสานเริ่มก่อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่ รวมถึงติดตามสภาวะความแปรปรวนของอากาศโลก พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันพุธที่ 6 กรกฎาคมนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของสภาพภูมิอากาศของโลกกันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ ในหลายพื้นที่สภาพภูมิอากาศของโลกเกิดความแปรปรวนอย่างหนักนะครับ รวมถึงเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา 4-5 กรกฎาคม ได้เกิดแผ่นดินไหวนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ ประมาณ 28 ครั้ง ที่บริเวณฝั่งอันดามัน ส่วนที่ทางด้านของฝั่งเมียนมา ก็มีแผ่นดินไหวนะครับ อยู่บริเวณเหนือจังหวัดเชียงราย นับครั้งได้ประมาณ 28 ครั้งนะครับ ก็ขอให้ระวัง ในเรื่องของการจับตาเฝ้าระวังแผ่นดินไหวในช่วงนี้กันด้วยนะครับ ส่วนที่ประเทศอิตาลี 4 กรกฎาคม 2565 พายุฝนฟ้าคะนอง เคลื่อนตัวเข้าสู่เมืองเมโครโมนา ทางภาคเหนือของอิตาลี ซึ่งตั้งอยู่ในแคว้นลอมบาร์เดีย ก็เกิดความเสียหาย ในขณะที่รถยนต์วิ่งผ่านนะครับ มีลมกระโชกแรง พัดเอาต้นไม้หักโค่นทับรถยนต์ รวมถึงสังกะสีของสำนักงาน ก็ได้เกิดลมกระโชกแรง พัดหอบเอาทับรถยนต์ที่วิ่งผ่านบนถนน อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ รวมถึงที่ปากีสถานได้เกิดน้ำท่วมเมืองเขวตา รัฐบารูจิสถาน ประเทศปากีสถานนะครับ ซึ่งตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางที่ 1,680 เมตร ซึ่งภาพความเสียหายก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ รวมถึงที่อิตาลีนะครับธารน้ำแข็งบนเทือกเขาแอลป์ตกลงและแยกตัวออกจากกัน ซึ่งเหตุธารน้ำแข็งถล่มบริเวณอันไฟเทือกเขาแอลป์เขตประเทศอิตาลี น้ำแข็งหิมะรวมถึงหินได้ถล่มลงมาทับนักปีนเขาบนเส้นทางปีนเขายอดนิยมเบื้องต้น ซึ่งนะครับพบผู้เสียชีวิตแล้ว 6 ราย และบาดเจ็บอีก 8 ราย ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจาก The Earth ส่วนในด้านของการคาดการณ์ฝนฟ้าในวันนี้ 6 กรกฎาคม 2565 คาดการณ์จากโมเดล ECMWF Windy.com ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ของภาคอีสาน รวมถึงการประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน โดยจะมีผลกระทบจนถึงวันนี้ 6 กรกฎาคม 2565 นะครับ ซึ่งประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 7 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ จึงทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน จะเริ่มมีกำลังปานกลางแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ดังนั้นชาวเรือนะครับขอให้ระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนขอให้งดออกจากฝั่งจนถึงวันนี้นะครับ 6 กรกฎาคม ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นะครับ ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักในวันนี้ ด้านรับลมมรสุมของภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกหนักนะครับ แจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนนะครับจากการคาดการณ์ฝน จากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่านะครับ ซึ่งนะครับจากโมเดลที่โชว์อยู่ในขณะนี้ เราจะเห็นได้ว่าในวันนี้ 6 กรกฎาคม 2565 ตั้งแต่ในช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งแอดมินจะเน้นให้ 8 จังหวัดนี้นะครับเฝ้าระวังพื้นที่ภาคอีสาน โดยเฉพาะพื้นที่ของบริเวณจังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ รวมถึงบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอให้เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับในวันนี้ จากการคาดการณ์ของโมเดล ECMWF Windy.com ส่วนฝนประเทศไทยทางตอนบนนะครับ มีประปรายในวันนี้ ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ตามลำดับ และจะเพิ่มมากขึ้นอีกในช่วงวันที่ 7 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคอีสานเพิ่มมากขึ้นก่อนนะครับในวันนี้ เนื่องจากอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมทะเลทั้งทะเลฝั่งอันดามันทั้งทะเลฝั่งอ่าวไทย และประเทศไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ จึงทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา รวมถึงลาวทางตอนบน และมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบน จึงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในบางพื้นที่รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับ และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาก็ขอให้ระวังในด้านของลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับในวันนี้ โดยพื้นที่ฝนในวันนี้นะครับประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงบริเวณภาคใต้ฝนฟ้าคะนองประมาณ 60% ของพื้นที่นะครับพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ จะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตากอุตรดิตถ์และพิษณุโลกส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้เน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางในวันนี้นะครับจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสระบุรีลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและนครปฐม ภาคตะวันออกในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดอุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียสทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่เน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสงขลาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ของกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในบางเขตบางพื้นที่นะครับเน้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำเนื่องจากนะครับ ในขณะนี้จากภาพถ่ายดาวเทียมโหมดดาวเทียม ecmwf windy.com ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามีเมฆฝนปกคลุมเป็นส่วนใหญ่บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนๆซึ่งนะครับคาดว่าจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ได้นะครับในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะครับโดยจะเริ่มจากภาคอีสานก่อนรวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับในวันนี้ส่วนในด้านของภาคอื่นๆจะค่อยๆกระจายตัวไปนะครับ เนื่องจากนะครับแบบจำลองในขณะนี้แสดงให้เห็นว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านประเทศไทยทางตอนบนในช่วงวันที่ 8 จนถึง 11 กรกฎาคมซึ่งจะทำให้ในช่วงนี้นะครับเป็นต้นไปเลยจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากนะครับในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคมในบางพื้นที่นะครับของบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมนะครับส่วนประเทศไทยทางตอนบนฝนฟ้าคะนองก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ ส่วนในช่วงนี้ขอให้ระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบริเวณด้านรับลมมรสุมไปก่อนนะครับและขอให้ระวังในเรื่องของการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะครับโดยสรุปนะครับโดยตลอดทั้งช่วงตั้งแต่ในช่วงวันที่ 6 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้ตลอดทั้งช่วงนะครับ โดยจะเริ่มจากภาคอีสานก่อนในวันนี้รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเพิ่มมากขึ้น และในวันต่อๆไปจะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ